ยินดีต้อนรับสู่ LukmooClub ค่ะ วันนี้กับลุคกู้หน้าป่วยเป็นหน้าสวยด้วยเมคอัพนะคะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมผิวจาก Pitera Midday Miracle Essence จาก SK-II นะคะ ต่อด้วยเซรั่มจาก Clinique รุ่น Clinique Serum Custom Repair Serum นะคะ ทาให้ทั่วผิวหน้าเลย แล้วก็ต่อด้วย Eye Cream ค่ะ เป็นรุ่น Repairwear Laser Focus หลังจากลง Eye Cream เสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมปกป้องผิวจากแดดด้วย ยู วี Perfect Aqua Essence ค่ะ จะเป็นรุ่นสเปรย์นะคะ ตอนนี้กำลังลงรองพื้นแล้วค่ะ ใช้แปรงจาก Oni นะคะ รุ่น Soft Touch ไม่ใช่ จริงๆเป็นชื่อรุ่นยาวมากนะคะ จำไม่ได้แล้วก็ตัวรองพื้นจะเป็นของ RMK ตอนนี้กำลังจะลงแทนแป้งฝุ่นนะคะ ใช้เป็น Contour Palette จาก Clinique นะคะ เป็น Contouring Palette เป็นสี Defining Sugar สีสวยมากเลยค่ะ ลงแล้วหน้าสว่าง บลิงมาก หลังจากนั้นก็เริ่มแต่งตาแล้วนะคะ เริ่มด้วยแปรงใช้เป็นชนิดของ Eyeshadow Blush นะคะ แล้วก็จะเป็น Palette Eye จาก City Color เป็นรุ่น Golden นะคะ จะเป็นเฉดสีสีทอง สีที่ใช้จะเป็นสีบนสุดออกสีเนื้อมุกนะคะ หลังจากนั้นเปลี่ยนแปลงเป็น Contouring Blush นะคะ ใช้เป็นสีทองน้ำตาลด้านล่างของ Palette รูปดวงตาเนี่ยนะคะ มันโดโดนโดนใจมากรุ่นนี้ เกลี่ยว่าเชฟแล้วก็เหมือนกับพยายามคัดว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ฟุ้งๆทั่วๆเลยค่ะ บริเวณหางตาทั้งสองด้าน หลังจากเกลี่ยหางตาเสร็จแล้วก็จะมาเริ่มไฮไลท์หัวตานะคะ ใช้เป็นสีเหลืองใสนะคะ สีสดใสใน Eye Palette เป็นสีที่สามจากด้านบนนะคะ หลังจากเสร็จแล้ว ก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้แปรง Eyeliner แล้วก็แปรงเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งเป็นคนละด้านกัน เราจะใช้ด้านที่เป็น Eyeliner เนี่ย แต้มสีขาวจาก Estee Lauder Palette Eye Palette มา เพื่อที่จะไฮไลท์บริเวณหัวตานะคะ แล้วก็ใช้ Contouring เพิ่มเติมเพื่อที่จะไฮไลท์เปลือกตาที่หัวตา แล้วก็ใช้สีนูดนูดนูดมุก <laughs> ของ City Color หลังจากนั้นนะคะ ใช้ตัวอายไลเนอร์จาก Clinique นะคะ รุ่นสีดำ เป็น automatic รุ่น Intense นะคะ แต่ว่ายังสามารถใช้แปรงอายไลเนอร์เนี่ยเกลี่ยได้ แล้วก็จะค่อยๆเกลี่ยแล้วก็วาด shape ให้เขาขึ้น หางขึ้นไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องการความคมมาก หลังจากนั้นก็จะใช้อายไลเนอร์สีน้ำเงิน จาก Yves Rocher นะคะ วาด ในเส้น ขอบตาล่าง ตามภาพเลยนะคะ ต่อจากนั้นจะไฮไลท์หัวตาเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ด้วย Mille สีขาว ใกล้เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ contour เพิ่มนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเขียนคิ้ว ลูกหมูเลือกใช้สีเทานะคะ เป็น ของ Estee เหมือนกัน จะออกเทาน้ำตาลค่ะ ก็วาด ตามโครงคิ้วเลยพอดี มีขนคิ้วค่อนข้างเยอะ แล้วก็แอบใช้แปรงปัดขนคิ้วนิดนึง ใช้ contour powder นะคะ จากของ Estee เหมือนกัน แล้วก็แปรงที่มากับ palette นี้ วาดตาม shape เป็นรูปคล้ายๆเลขสามนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้แปรงจาก Sleek เนี่ยค่ะ เป็นตัวเกลี่ย ที่เราเอาไว้ปัด blush on เมื่อสักครู่นี้ อ่ะ blush on ยังไม่ได้ปัด เดี๋ยวเราจะปัด blush on กันนะคะ ใช้ blush on ของ Tarte นะคะ สี Adore ค่ะ จะออกชมพูสดใสน่ารักมากเลย แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ หลังจากลง Adore แล้วเนี่ย จาก Tarte นะคะ ก็จะลงเป็นสี น่าจะออกเสียงว่า Milk Glaze เป็นสีออกน้ำตาลมุกนะคะ ของ Lancome ค่ะ จะเพื่อใช้ blending ระหว่างไฮไลท์ เอ่อ contour เมื่อกี้นี้นะคะ กับตัว blush มันจะแบบพอดีแล้วก็ไม่ได้ดูหลอกตามากเกินไปอะค่ะ เพราะว่าสีจะอ่อนลงมาจากคอน contour ที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้เป็นสีน้ำตาล คราวนี้ตรงแก้มเสร็จแล้วมาลายดั้งนิดนึงนะคะ จะไม่มีดั้งเลยนะคะ ก็จุ่ม แตะ สีเดิมมา แล้วก็ลายด้านข้างของจมูกนะคะ ให้สันเป็นสันสองด้าน แล้วก็ ใช้สีขาวอะค่ะ เกลี่ยแบบตรงกลางของจมูกลงมา แล้วก็บริเวณ ปากริมฝีปากกับใต้คางตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เห็นเป็น shading เพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นใช้ลิปของ Gino McCRAY นะคะ สี สีอะไรเอ่ย สี Caviar Brown ค่ะ เบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ ก็เริ่มจากการวาดกรอบปากก่อน สามารถใช้ตัวลิปแล้วก็แปรงเนี่ยค่ะ เกลี่ยให้ตรงขอบก่อนจะได้ไม่เลอะนะคะ แล้วก็ดูปากอวบอิ่ม มากกว่าที่จะใช้ตัวลิปสติกทาที่ปากโดยตรง สีนี้น่ารักมากเลยนะคะ แบบให้ลุคอ่อนๆ ไม่ได้พิเศษอะไรมาก ดูเหมือนไม่ค่อยแต่งเยอะแต่สวยอะค่ะ นี่ <laughs> ปัดมาสคาร่าของ Estee เหมือนกันนะคะ รู้สึกคลิปนี้จะใช้ Estee แทบจะยกเซต เสร็จแล้วค่ะ ลุค refreshing กู้หน้าป่วยเป็นหน้าสวยพร้อมออกจากบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมและอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ